สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ SAMURAI CHANNEL ภายในคลิปนี้ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องต่างๆนานาที่เกี่ยวข้องกับคฤหาสน์ผีเสื้อกันนะครับ เป็นเรื่องราวที่กระผมรวบรวมมาจากมังงะ anime และไลท์โนเวลฉบับผีเสื้อปีกเดียว แน่นอนว่ากระผมจะไม่ใส่รายละเอียดมากจนเกินไป ซึ่งถ้าอยากรู้อย่างละเอียด และได้อรรถรสก็ต้องตามไปดู ตามไปหาอ่านกันอย่างถูกต้องด้วยนะครับ แน่นอนว่าคฤหาสน์ผีเสื้อ ต่อไปกระผมจะขอเรียกว่าบ้านผีเสื้อก็แล้วกันนะครับ ซึ่งบ้านผีเสื้อเนี่ย ก็มีความสำคัญต่อกลุ่มพิฆาตอสูรเป็นอย่างมากเลยทีเดียวล่ะครับ ดูจากที่เมื่อไปทำภารกิจปราบอสูรจนบาดเจ็บหนักเกินกว่าจะพักรักษาตัวในบ้านที่มีสัญลักษณ์ดอกฟูจิได้ ก็จะต้องมาพักรักษาตัวกันที่บ้านผีเสื้อนี่แหละครับ เปรียบแล้วก็เหมือนกับเป็นโรงพยาบาลสำหรับกลุ่มพิฆาตอสูรเลยเนาะ นอกจากรักษาตัวแล้วก็ยังมีโรงฝึกสำหรับกายภาพบำบัดอีกด้วย จนกลับไปใช้วิชาดาบปราบอสูรได้อย่างคล่องแคล่วดังเดิมด้วย อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าผู้ดูแลหลักก็คือคุณโคโจชิโนบุเสาหลักแมลง แถมคำว่าโคโจที่เป็นนามสกุล ยังมีคันจิแปลว่าผีเสื้ออีกด้วยนะ นี่มันเป็นเรื่องบังเอิญ หรือความจงใจของอาจารย์โคโยฮารุกันแน่นะ แล้วตระกูลโคโจมีความเป็นมายังไง สมาชิกในบ้านผีเสื้อมาอยู่กันที่นี่ได้ยังไง ถ้าพร้อมแล้วล่ะก็ เราไปหาคำตอบกันเลยดีกว่าครับ
คำเตือน เนื้อหานี้มีสปอย ใครที่ไม่อยากถูกสปอย กดติดตามช่องของเราไว้ แล้วเก็บไว้ดูทีหลังได้นะครับ
เริ่มกันที่สองพี่น้องตระกูลโคโจ นั่นก็คือคานาเอะและชิโนบุกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ พ่อแม่ของทั้งคู่ถูกอสูรฆ่าตายตั้งแต่ทั้งคู่ยังเด็ก เหลือรอดมาเพียงแค่สองพี่น้องเท่านั้น เพราะฮิเมจิมะเกียวเมได้เข้ามาช่วยเหลือไว้ได้ทัน แทนที่จะกลับไปใช้ชีวิตตามปกติดังเดิม สองเด็กจิ๋วกลับร้องขอให้ฮิเมจิมะเกียวเมสอนวิชาบั่นคออสูรให้หน่อย แน่นอนครับว่าเกียวเมก็รู้สึกเหมือนผู้ใหญ่หลายๆคน คือไม่อยากให้เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆมาเดินบนเส้นทางที่อันตราย อยากให้ได้ใช้ชีวิตปกติสุขแบบที่ควรจะเป็นมากกว่า จึงได้เมินคำขอนี้ไป แต่ทว่าเด็กทั้งสองคนก็ไม่ยอมแพ้ ตามตื้อจนเกียวเมให้ไปทำแบบทดสอบก่อน ด้วยความมุ่งมั่นของพวกเธอก็สามารถทำได้ ทำให้เกียวเมต้องยอมรับความตั้งใจนั้น แล้วช่วยสอนให้พวกเธออย่างจริงจัง จนพวกเธอสามารถก้าวเข้ามาเป็นนักล่าอสูรได้ โคโจคานาเอะหลังก้าวเข้ามาเป็นนักล่าอสูรได้ไม่นาน เธอก็กลายมาเป็นเสาหลักบุปผา คานาเอะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น ซื่อตรง อ่อนโยนมากๆ ขนาดที่ไม่ได้อยากช่วยแค่เหล่ามนุษย์เท่านั้น เธอยังมีจิตใจที่อยากจะช่วยเหล่าอสูรด้วย เพราะเธอได้ฟังจากคาคุชิว่า เดิมทีแล้ว อสูรก็เป็นมนุษย์มาก่อน ในสายตาของคานาเอะ อสูรจึงน่าสงสาร ที่ต้องหันมากินเนื้อมนุษย์ด้วยกัน แถมยังออกมาเดินท่ามกลางแสงอาทิตย์ไม่ได้ ใช้ชีวิตแบบปกติไม่ได้ การโค่นอสูรสำหรับคานาเอะไม่ใช่การกำจัดแต่เป็นการปลดปล่อยต่างหาก แม้วินาทีสุดท้ายที่คานาเอะกำลังจะสิ้นใจเพราะโดมะ เธอกลับไม่รู้สึกแค้น และยังเวทนาอสูรตนนั้นอีกด้วย สุดยอดแห่งความใจดีเลยนะครับเนี่ย โคโจชิโนบุในตอน baby เธอเป็นคนที่ขี้อ้อน และรักพ่อแม่มากๆ แต่พอเสียพ่อแม่ไป เธอก็ชิงชังอสูรและพยายามทำตัวขึงขัง เข้มแข็งขึ้น แต่ทว่า พอคานาเอะพี่สาวของเธอจากไป เธอจึงตั้งใจสืบต่อเจตนารมณ์ของพี่สาว เธอพยายามเลียนแบบท่าทางของคานาเอะเพื่อให้รู้สึกเหมือนพี่สาวของเธอยังมีตัวตนอยู่ ด้วยความที่ชิโนบุไม่มีพละกำลังมากพอที่จะตัดคอของอสูรอย่างนักดาบคนอื่น เธอจึงหันไปวิจัยค้นคว้าพิษเอาไว้สู้กับอสูร จนสามารถนำมาปรับใช้รวมกับดาบของเธอ ให้สังหารอสูรได้โดยไม่ต้องตัดคอ จนกระทั่งขึ้นมาดำรงตำแหน่งเป็นเสาหลักแมลงได้ จากนั้น เธอก็รับหน้าที่วิจัย ค้นคว้าพิษสำหรับต่อกรกับอสูร และรักษาพยาบาลเหล่าสมาชิกที่บาดเจ็บภายในคฤหาสน์ผีเสื้อ คันซากิอาโออิ สาวผม twintail ตรง ที่มีนิสัยเหมือนคุณแม่จอมเฮียบ แต่ก็ไม่ใช่ทำไปเพราะใจจืดใจดำอะไร เธอทำไปเพราะเป็นห่วงตั้งหาก แถมเธอยังเป็นคนซ่อมกล่องให้เนซึโกะจังอีกด้วยนะ จริงๆแล้วอาโออิเป็นนักดาบในกลุ่มพิฆาตอสูรด้วย อย่างที่เธอเคยบอกกับ tanjiro ไว้ว่า ตอนสอบคัดเลือก เธอดวงดีเลยเอาชีวิตรอดมาได้ แต่เพราะมีความหวาดกลัว จึงไม่สามารถต่อสู้ในสนามรบเหมือนกับคนอื่นๆได้ ซึ่งก็ทำให้อาโออิคิดมากอยู่ไม่น้อย นักดาบคนอื่นเสี่ยงชีวิตแทบตาย แต่เธอกลับทำอะไรไม่ได้สักอย่างเพราะขี้ขลาดและหวาดกลัว แต่ก็ได้คำพูดของ tanjiro ให้กำลังใจไว้ ว่าเธอช่วยพวก tanjiro ไว้ทำให้สามารถกลับไปต่อสู้ได้ ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มเหมือนกัน ซึ่งกระผมก็เห็นด้วยกับ tanjiro นะครับ ในองค์กรองค์กรหนึ่งนั้น ทุกคนมีหน้าที่ และสิ่งที่ตัวเองสามารถทำได้แตกต่างกัน ซึ่งในแต่ละหน้าที่ก็จะช่วย support ซึ่งกันและกัน แบบนี้สิถึงจะเรียกว่าพวกพ้อง เพราะถ้าให้พูดถึงภาพรวมของกลุ่มพิฆาตอสูรแล้วล่ะก็ แต่ละคนก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป เช่น มีอุบุยาชิกิคากายะที่เป็นผู้นำ แม้ร่างกายจะอ่อนแอจนลงสนามรบไม่ได้ แต่ก็มีความสุขุมรอบคอบ เป็นนักวางแผนที่ดี และเป็นศูนย์รวมจิตใจของทุกคน มีอีกาสื่อสารที่ทำหน้าที่รับส่งข่าวสาร มีเก้าเสาหลัก และนักดาบพิฆาตอสูรที่เป็นกำลังรบสำคัญ มีหน่วยคาคุชิ ที่คอยเป็นกำลังเสริม คอย support กับทุกหน่วย มีหน่วยพยาบาลที่คอยรักษาคนบาดเจ็บ กระผมคิดว่าถ้าขาดหน้าที่ใดหน้าที่หนึ่งไป ก็จะต้องทำให้งานของหน่วยพิฆาตอสูรลำบากแน่ๆ ซึยุริคานาโอะเป็นน้องสาวบุญธรรมที่คานาเอะและชิโนบุช่วยออกมาจากการถูกขายเป็นทาสโดยพ่อแท้ๆของเธอเอง ที่บ้านของเธอขัดสนไม่มีกระทั่งชื่อของตัวเอง ภายหลังคนในบ้านผีเสื้อจึงช่วยกันตั้งชื่อให้ และให้เธอเลือกนามสกุลของเธอด้วยตัวเอง ถึงอาโออิจะอยากให้คานาโอะมาใช้นามสกุลเดียวกัน แต่ดูท่าคานาโอะจะไม่ค่อยถูกใจ จึงได้นามสกุลซึยุริมาใช้นั่นเอง แต่เพราะว่าตอนเด็กๆ เธอถูกทุบตีจนเธอไม่กล้าที่จะมีความคิดเป็นของตัวเอง และเพื่อปกป้องตัวเอง เธอจึงรอทำทุกอย่างตามคำสั่งเท่านั้น ทั้งยังไม่รู้จักวิธีการแสดงความรู้สึกของตัวเองออกมาด้วย แต่ก็ได้ tanjiro ของเราเปิดใจจากการโยนเหรียญหัวก้อยนี่แหละ ให้เธอกล้าที่จะเริ่มกำหนดเส้นทางของตัวเองขึ้นมาบ้าง เห็นตัวเล็กๆบอบบางแบบนี้ แต่เธอก็ฝึกปราณจนสามารถเป่าน้ำเต้าขนาดใหญ่ให้แตกได้ภายในลมหายใจเดียวเลยนะเออ แข็งแกร่งมากๆเลยล่ะครับ เรามาดูทางด้านสามจิ๋ว ซึมิ คิโยะ นาโฮะ แห่งบ้านผีเสื้อกันบ้าง เทระอุจิคิโยะ เด็กสาวผมสั้น สีประจำตัวคือสีชมพู ครอบครัวของเธอถูกอสูรสังหาร จึงไร้ที่พึ่งและต้องมาอาศัยอยู่ที่บ้านผีเสื้อ นาคาฮาระซึมิ เด็กสาวผมแกละ สีประจำตัวของเธอคือสีฟ้า เธอเข้ามาในบ้านผีเสื้อด้วยเหตุผลเดียวกันกับคิโยะ โดยมีชิโนบุช่วยเหลืออุปการะ เธอเป็นคนที่ได้รู้ความลับของเกนยะในตอนที่เขาหลับ และเผลอละเมอขอโทษพี่ชายของตัวเอง นอกจากนี้เธอยังมีชื่อที่คล้ายกับน้องสาวของตระกูลชินาซึงาวะด้วย ทาคาดะนาโฮะ สาวผมเปียสองข้าง สีประจำตัวคือสีเขียว เธอเข้ามาในบ้านผีเสื้อด้วยเหตุผลเดียวกับทั้งสองคน ทั้งสามจิ๋วมีบทบาทสำคัญนะครับ เพราะช่วยแนะนำให้ tanjiro รู้จักกับการเพ่งกระแสจิตรวมปราณทั้งร่าง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แถมยังช่วย support ตลอดการฝึกขณะที่พักในบ้านผีเสื้อ ทำให้ฝึกฝนได้ไวกว่าคนอื่นขึ้นมาเลยล่ะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับที่มาของตัวละครที่ประจำอยู่ในบ้านผีเสื้อ หรือคฤหาสน์ผีเสื้อ ถ้าเกิดว่าชอบและยังไม่เบื่อกัน ในอนาคตกระผมก็อาจจะทำข้อมูลแบบเจาะลึกเป็นชีวประวัติเลยก็ได้ แต่ถ้ายังไม่หายคิดถึง ก็กลับไปดูคลิปปราณบุปผา กับปราณแมลง แถมปราณอสรพิษให้อีกด้วยนะ ได้ที่ลิงก์นี้เลยครับ ใครยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะ สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อน ขอบคุณที่รับชมกันจนจบ สวัสดีครับ